ฮะอะไรนะ <laughs> ก็เป็นเรื่องของการปรับตัวนะครับ เวลาเราทำกระบวนการของคอรสอนเจลฮอนเนี่ย กระตุ้นเองรู้เองชนเองกินเอง มันก็ได้คอรสอพอได้คอรสอก็เกียร์ฐานกายจิตฐานกายนั่นแหละครับ ทีนี้ในส่วนของจะเป็นไข้นั่นแหละครับ ก็คือหาวิธีการระบายความร้อนออกมาเท่านั้นเอง โดยที่ไม่ใช้สารเคมี เรื่องของการมีความร้อนในร่างกายเนี่ยเป็นเรื่องตัวเรากับธรรมชาตินอกตัวเราในการที่จะปรับตัวเข้าหากันง่ายๆเลยครับ ปรับกับการหมุนของโลก ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันหมุนยังไง สักวันหนึ่งเนี่ยเจื้อนก็คงมีโอกาสได้เท่ากับการหมุนของโลกในเข้าสักวันหนึ่งแต่ตอนนี้แน่นอน ถ้าเป็นเจียนเจียนอยากได้ความร้อน อยากได้คอรสอนแจวฮ้อน ก็มีความร้อนออกมาจากร่างกายได้ โดยที่ไม่ต้องกระตุ้น หรือหรือนะหรือนะ ที่เรากระตุ้นมาทั้งหมดอะมีผลแล้วครับ ยุงมันเยอะมาก ผมไม่คิดว่ายุงจะเยอะขนาดนี้ยุงโคตรเยอะเลยครับ เจียนก็ไม่คิดว่าคือเรากระตุ้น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  กระตุ้นจนมันได้การปรับตัวของมวลรวมขององค์รวมทั้งหมดนึกออกไหมฮะ ก็แสดงว่าเราอ่ะมีโอกาสที่จะได้เอ่อเขาเรียกว่าภูมิปกป้องคุ้มครองคุ้มครองตัวเราในรูปแบบของแอมมี่อวารอนที่ว่าไว้ในช่วงวัยขนาดนี้นะฮะสำหรับผมเนี่ยเจียนเนี่ยอยากป่วยมาก อยากจะเป็นไข้ง่ายๆอ่ะอยากจะตัวร้อน อยากจะหนาวสั่น อยากจะอะไรมากมาย แต่โอกาสมันไม่เอื้ออำนวยคือของมันนี้มันสร้างเองไม่ได้ มันเฟกไม่ได้ มันโกหกไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าร่างกายมันสร้างความร้อนนั่นก็คือให้รู้เลยว่า เฮ้ยเนี่ยครับ จากภายนอกเข้าสู่ภายในภายในสู่ภายนอกคือธรรมชาติมันกระตุ้นธรรมชาติด้วยกันเอง โอเคไหมฮะมาดิโคชก็การใช้สากกระเบือลุงหงอกเนี่ยนะครับ เรียกให้เต็มๆนะครับ สากกระเบือลุงหงอก มันเป็นเรื่องราวของภาษาของค่าคงที่อ้าวมันจะมันจะอะไรมากับผมหรือเปล่าวะเนี่ยไม่มีอะไรนะ ต้องรีบหนี เป็นเรื่องของเอ่อค่าคงที่ที่มาตามภาษา เพราะฉะนั้นการกดเข้าไปในร่างกายของเราคือกระเสือกระสือเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้ภายในเนี่ยหรือก้อนขี้อะไรก็ตามที่มันไม่ติด มันจุดให้มันติดด้วยการที่เจอเจ็บสะกิดเจ็บแล้วดึงออกแล้วก็โชกทุกอย่างมันก็จะโชกถ้าให้ดีนะครับถ้าถ้าทำได้นะถ้าทำได้ก็คือตรอกคอรสอนครับหรือนกกระยางหรือ เอฟ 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 ห้าสิบ Dynamic เนี่ยผมถือว่าเยี่ยมทำช้า ถ้าไม่ปลอดภัยก็เอาเก้าอี้ครับมาพยุงค่อยๆทำนะครับ ถ้าทำไม่ไหวก็อย่าไปทำมันทำแค่ เอฟ เอฟ ห้าสิบ Static ก็โอเคแล้วครับ ฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกัน ฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกัน ฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องประดิษฐ์พัฒนาตรงทางอ้อมโลกใบนี้จะได้หรือใช่ไหมเมื่อได้คืช